สวัสดีครับโค้ชอิทธิพลรายงานตัวนะครับ วันพฤหัสที่ 24 พฤศจิกายน 2565 มาดูฟุตบอลคู่ เกือบจะดึกแล้วครับ 5 ทุ่มของคืนวันนี้นะครับ ว่าใครพบกับใครสายไหนอย่างไรนะครับ คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มวันนี้นะครับ เป็นสายเฮด โปรตุเกสพบกับกาน่านะครับในเวลา 23 นาฬิกา ก็เป็นฟุตบอลสายเฮดนี่แหละครับ ส่วนอุรุกวัยกับเกาหลีใต้จะเตะตอน 2 ทุ่มนะครับ โปรตุเกสก็มาเตะตอน 5 ทุ่ม ช่องถ่ายทอดในวันนี้ True4U นะครับยังรับหน้าเสือถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ติดตามชม สนามก็เป็นสนามเดียวกับเกาหลีใต้กับอุรุกวัยเตะครับ Education City Stadium นะครับ เป็นสนามทรงรูปเพชรกลางทะเลทรายจุได้ 40,000 คนนะครับ มาดูฟอร์มตุมโปรตุเกสนะครับ ฝอยทองเป็นทีมอันดับ 9 ของโลก เกือบไม่ได้ไปเล่นบอลโลกที่กาตาร์แล้วนะครับ ต้องไปเพย์ออฟ นะครับ กับมาซิโดเนียนะครับ ท้ายที่สุดก็ตัวรอดมาได้นะครับ ชนะ ซิโดเนียนี่2-0 สภาพความพร้อมนี่ฟุตบอลเนี่ยเต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด เป็นต้นนะครับกุนซือเฟอร์นันโดนะครับ ซานโตส ก็จะเล่นในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูหลุย ปาติซิโอนะครับกองหลังก็มีซูเอากานเซโล โรเบนดิอาร์ต อานิโลเปเรล่า ลาฟาเอลเกเรโลนะครับกองกลางก็มีวิลเลียมคาวันโย ลูเบนเนเวสบรูโน่เฟอร์นันเดส เบนาโดซินวาฟาราเอลเลเอา ส่วนกองหน้าก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วครับ ส่วนกาน่า แหมกาน่านี่ ทัพดาวดังนะครับเป็นอันดับ 61 ของโลก ตัวแทนอีกหนึ่งเดียวของทวีปแอฟริกา นักเตะส่วนใหญ่ก็ค้าแข้งอยู่ในยุโรปและก็ลีกอังกฤษสเปนฝรั่งเศส ความพร้อมเนี่ยล่าสุด ออตโต อัตโดนะครับ จัดทีมในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูก็ลอลินอาติกินิกินะครับกองหลังก็มีทาลิก แรมตี้ดาเนียลอามัตตี้มูฮัมหมัดซาลิซูบาบาลามาน กองกลางก็มีโทมัสบาเต โมฮัมเหม็ด ดูคุต คามาเดลซูเลมานา อังเดอายิวจอแดนอายิว กองหน้าก็มี อินยากิวิลเลียม นะครับ เรามาดูบทวิเคราะห์เลยนะครับ คู่นี้ บทวิเคราะห์ก็ โปรตุเกสครับ โอ้กว่าจะมาฟุตบอลโลกได้นี่ต้องเพย์ออฟ เกือบหลุดจากวงโคจรนะครับ แต่ก็ถือว่าเวลาที่เหลือนี่เขาสร้างผลงานค่อนข้างดี ส่วน ดาวดำครับทีมกาหน้า ผ่านเข้ามาจบอันดับหนึ่งของ สายจีในโซนแอฟริกาใต้ผลงานล่าสุดนี่สามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มาได้แต่เป็นนัดกระชับมิตรนะครับ ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับกาหน้าเป็นอย่างมาก แต่หวังว่าโปรตุเกสจะไม่เหมือนกับอาร์เจนตินากับเยอรมันนะครับ คือมาตรฐานทีมนี่โปรตุเกสเหนือกว่ากาหน้าเยอะ มีทั้งความแข็งแกร่ง แต่ว่าอย่าลืมนะครับทีมกาหน้านี่ มีทั้งความถึกความบึกบึน แนวรุกของกาหน้านี่เร็วมากๆครับ อย่างเช่นอินยากิวิลเลียม เรียกว่าสุดยอดเลยครับ ดังนั้นโปรตุเกสให้ระวังกองหน้า ความอึดความบึกความเร็วของ กาหน้าให้ดี แต่แนวรุกของ โปรตุเกสนี่ก็ น่าจะเล่นงานกาหน้าได้ไม่ยากครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนาโตซินวา วาลาเอลเอเลเอาเนี่ย ตูอัลเฟลิกนี่ วิตินยาน่าจะ สามารถพาทีม ฝอยทองนี่ผ่าน กาหน้าได้สำเร็จเก็บ3แต้มได้ฟันธงนะครับโปรตุเกสชนะ 2-1 ครับ